เมืองมาอ่อนน้อมกราบไหว้คุกกินตายยินดีพร้อมกันมา เบิกบายสีแก่นเงามาหาธาตุเจ้าแสนเมืองสายันตุขอจงให้ฟุ้งข้าทั้งหลายได้ฟังอย่างลดธรรมในสำนักพระเจ้าตน สือว่าอริยเมตยาขออย่าให้ไก่ประเทศสะคอนตนของเจ้าทุกคำเสาขอให้พ้นนิบาตขาดซ้อนปริยานสวยสุดในที่หลุดที่เหลือทำคำมักคำปรารถนาแห่งฟุ้งขาทั้งหลายขอข้าเทินต่างต่างกันบางของปรารถนาเป็นมหาเศรษฐี มีข้าวของหลายสิ่งทางมามิงและวัวควายอาจ <coughs> หลายผาคนสิ่งเกียงอ่อนสุกุมารเอาส่วนต่างๆอานาขีดเหตุสงสา อายุกิยาขาด ลาดซึนเขา ขอให้เป็นเจ้ามหาเศรษฐี บางของปรารถนาสติกาไว้บ่ให้ขาดขอให้ดึงสริยทัดคำสั่งมาโฮมสากิโลตักกิเลสคำมักคำปรารถนาแห่งคุ้มค่าทั้งหลายขอข้าเทือนต่างต่างกันวางของปรารถนาเป็นอินเป็นพรหม ภาพพิมานเป็นมิงดับสิ่งพ้นสงสารปาฏิหาริย์อันล้ำเลิศประเสริฐกว่าอรหันตา บางของปรารถนาเป็นอรหันตาอันประเสริฐเกิดกันฝ่าทรงสรยานคำมักคำปรารถนาแห่งฟุ้งขาทั้งหลายขอข้าเทินสามินสันตุขอให้สำลิดดังคำมักคำปรารถนาฝูงขาทั้งหลายขอข้าเทินสาธุที่ของกราบบาทครับ
สาธุ ต่อไปก็เป็น <coughs> พิธีเวียนเทียนนะครับ
อย่าไปโยนใส่กัน
เริ่มต้นโดยที่เจ้าพ่อกวน ดรถาวรเชื้อบุญมี
เอาผมอาจารย์สำลิดส่งไวๆก็ได้เหรอ ส่งให้ผมผมส่งให้อาจารย์สำลิดไวๆ ส่งคนไปไปให้ เออ เนี่ยอาจารย์สำลิดแล้วโยนยอดกลับเด้อ ให้มันดับ
นี่ต่อไปยาตุนมันนักเองมันเองมาเนาะ
ตั้งขึ้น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  ตั้งขึ้นตั้งขึ้นตั้งไว้ตั้งไว้ ตั้งไว้ตั้งไว้
ไปเลยไปเลย
ตั้งไว้ยิงไปเลยยิงไปเลย ต้องทีมตั้งไว้ตั้งไว้ไปเลยไปเลย
ไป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 
ตั้งไว้ตั้งไว้ ไปไวครับ ก่อนก่อนก่อนไปอุ้มไงก่อน ไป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 
ว่าจับได้ได้ ตั้งขึ้นแม่
ไปเลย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 
ไม่แล้ว
มันลงได้ก็จุ่มน้ำได้ได้จุ่มน้ำมันนะ ลงไหล เออ
ว่าชั่วโมงนะ มันใหญ่น้ำเทียนจะหยดเองไปเลยไปเรื่อยๆเลย
ครับที่สิ้นสุดไปเป็นการ สู่ขวัญธาตุนะครับ และขณะนี้นะครับที่ กล้องกำลังจับนะครับ ก็คือการเวียนเทียนนะครับ รอบองค์พระธาตุศรีสองรักการเวียนเทียนนั้นนะครับเทียนเอกนะครับ จะ เป็นเล่มแรกแล้วก็ส่งต่อกันไปจุดไปนะครับผู้คนจะไม่ได้เดินนะครับ แล้วก็ในกำแพงแก้วจะเข้าได้เฉพาะผู้ชายหรือสุภาพบุรุษเท่านั้นนะครับ สำหรับ เทียนนะครับเมื่อดับแล้วก็จะนำให้ลูกผึ้งลูกเทียนนะครับได้ไปเป็นวัตถุมงคลนะครับ ก็ขอจากคณะพ่อแสนนะครับ
อาจจะขยับไปน้อยหนึ่งให้นายอำเภอ เออเออนายเข้าไปนิดนึง
ครับสำหรับเสื่อสาดที่ปูไว้ข้างหน้าอุโบสถนะครับก็จะเข้าสู่นะครับพิธีการ อุปสมบทนะครับเพราะฉะนั้นนั้นนาคนะครับ และ ญาติญาตินะครับได้เตรียมความพร้อมไว้นะครับเพื่อได้กระชับเวลานะครับ
งั้นพอเส้นเราดินยัน ไปไปนี้นะ
สำหรับการบูชาดินธาตุนะครับผู้ที่ได้คูปองนะครับและลงทะเบียนไว้นะครับก็เตรียมรับ ดินธาตุนะครับไปเคารพไปบูชาตามความประสงค์ของท่านนะครับ ที่กำแพงแก้วนะครับผู้ที่จะนำมอบให้ท่านกับท่านก็คือท่านเจ้าพ่อกวนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็เตรียมคูปองไว้นะครับแล้ว ดูลำดับที่ที่ท่านจะรับด้วยนะครับเพราะเราได้รันนิ่งนะครับเรียงตัวเลขไว้นะครับเพื่อ ป้องกันการชุลมุนนะครับ เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ
อีหนึ่ง ดูแล้วนะ นั่งลง
ครับสำหรับลูกผึ้งลูกเทียนนะครับที่อยากได้น้ำมนต์นะครับ ไปประพรมให้ลูกให้หลาน ที่บ้านนะครับ ทาง เจ้าพ่อกวนนะครับทางผู้ว่าราชการเลย ก็ได้ นำ หัวเชื้อนะครับไว้ที่โอ่งน้ำนะครับก็ขอได้จากทางพ่อแสนนะครับ ที่โอ่งน้ำมนต์ข้างในกำแพงนะครับ ครับ ท่านที่ใส่ชุดขาวเมื่อสักครู่นะครับท่านลืมท่านลืมหมวกไว้นะครับ ก็ก็มามารับได้ที่ศาลาศรีสุขนะครับผู้อำนวยการแขวงหรือไงนะครับหรือท่านใดคนใกล้ชิดก็นำพาไปให้ท่านด้วยนะครับ ใบหนึ่งก็หลายบาทนะครับ
ยังยังรอบหนึ่งนะรอบรอบหนึ่งครับรอบหนึ่ง รอบสุดท้ายแล้วนะ เอาขยับไปใหญ่นิดนึงหน่อย เออสาธุ
ครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับของ นาคนะครับตอนนี้ท่าน คุณครูสำเนียงนะครับได้เตรียมความพร้อมนะครับท่านทำภารกิจใดอยู่ก็ได้ลำดับนะครับตามที่ ได้บ่งชี้ไว้เลยนะครับ นาคคนที่หนึ่งที่สองสามไปจนสุดท้ายนะครับ
เทียนเอกก็จะเป็นเทียนเล่มใหญ่นะ สีเหลืองนะ คือเทียนเวียนหัวหรือว่าเทียนยาวนะก็คือเป็นของลูกพุ่มลูกเทียนที่นำมาถวายจากหลายๆที่นะครับ ก็มาใช้เป็น ทำพิธีเวียนเทียนแล้วข้างล่างที่เวียนเทียนเนี่ยก็จะเป็น น้ำนะฮะ น้ำที่เป็นน้ำมนต์นะฮะเอาไว้เป็นสิริมงคลของแต่ละบ้านนะครับน้ำมนต์นะครับ น้ำมนต์ที่ผ่านการทำพิธีเวียนเทียนจากพระธาตุศรีสองรักนะฮะ ซึ่งพิธีพิธีนี้ขลังทุกปีนะ เพราะว่า ปีนี้ไม่กลางวันแดดแรงมากนะ แต่ช่วงทำพิธี ฟ้าไม่ แดดไม่มีแรงแล้วก็ท้องฟ้าแจ่มใสนะ บรรยากาศถือว่าทำพิธีได้ไม่ร้อนนะ ร้อนเฉพาะในส่วนของใกล้เทียนนะครับ
ครับก็ได้มีผู้มีจิตศรัทธามาบริจาคเพิ่มเติมก่อนกลับบ้านนะครับคุณบุญเหลือนะครับ คุณกุลทิชานะครับพี่น้องจากดงขวางลมศักดิ์เพชรบูรณ์นะครับบริจาคจำนวนสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนะครับเดินทางไกลก็ขอให้แคล้วคลาดไปมาก็ให้สะดวกมีพรรคพวกก็ให้เป็นคนดีๆนะครับ วันนี้มีเงินร้อยวันต่อไปให้มีเงินแสนนะครับขอบคุณครับ ครับขณะที่เบียดเสียดกันหลายคนหรืออยู่ใกล้ชิดกันหลายคนนะครับ ขอให้ท่านได้ดูสมบัติของท่านด้วยนะครับเป็นต้นว่าโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์นะครับสร้อยแหวนเงินทองนะครับเพราะช่วง แออัดก็คงจะตกหล่นได้นะครับขอบคุณในความ เป็นห่วงนะครับ
เราเบยเราวัดค่าแล้ว ประมาณแล้ว เบยแล้วเดี๋ยว ขั้นมาให้พ่อเนาะ
รอบสุดท้ายนะ
จมูกจมูก ใส่ ใส่ให้น้องได้ไหม ลุงให้หลาน หนุ่มผู้น้อยใส่ใส่ เอามาทางล่างนี้ได้ไหมทางล่างได้ไหมทางล่างได้ไหมพอ พอเนาะ ทางล่างพี่ทางล่างพี่ ใส่ให้ไอ้เสียน้อยได้ได้เป็น
ใส่ก็ใส่เบิกทุกคนนี้
เออมอแค่นี้ได้นะ
อ๋อ อ๋ออ๋อยา
เอาไปเนี่ยก็แค่เดียววนมาเห็นแล้ว
นั่นนำกันเลย
เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการแย่งน้ำมนต์นะครับ